อธิบดีกรมอนามัยเปิดเผยประชาชนบางกลุ่มยังคงมีความเข้าใจผิด หรือมีความเชื่อสืบต่อกันมาว่าการดื่มเหล้าจะสามารถช่วยคลายหนาวได้ ซึ่งในทางการแพทย์นั้นจัดว่าเป็นเรื่องที่เป็นอันตรายต่อร่างกายค่ะ เนื่องจากฤทธิ์ของแอลกอฮอล์ทำให้มีความรู้สึกร้อนวูบวาบหรือร่างกายอบอุ่นขึ้น แต่ความจริงแล้วการขยายตัวของหลอดเลือดฝอยเป็นช่องทางให้ความร้อนถูกระบายออกจากร่างกาย ฉะนั้นยิ่งดื่มเหล้ามากขึ้น ความร้อนก็จะยิ่งถูกระบายออกมาความร้อนก็จะยิ่งถูกระบายออกจากร่างกาย ส่งผลให้อุณหภูมิในร่างกายนั้นลดต่ำลงมากกว่าปกติค่ะ และเมื่อร่างกายสัมผัสกับอากาศที่เย็นเป็นเวลานาน เช่นขณะนอนหลับ อาจเป็นสาเหตุที่ทำให้เสียชีวิตได้ และนอกจากนี้อีกวิธีหนึ่งที่ประชาชนมักจะใช้เพิ่มความอบอุ่นแก่ร่างกายก็คือการผิงไฟ ซึ่งในการก่อไฟแต่ละครั้งนั้นจะปล่อยควันไฟออกมา และเมื่อสูดดมเข้าร่างกาย จะทำให้เกิดการระคายเคืองต่อระบบทางเดินหายใจ โดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยงซึ่งได้แก่เด็กหญิงตั้งครรภ์ ผู้สูงอายุ และผู้ที่มีโรคประจำตัว ดังนั้นจึงควรก่อกองไฟในบริเวณที่มีอากาศถ่ายเทสะดวก ขณะผิงไฟควรนั่งหรือยืนอยู่เหนือทิศทางลม และกลุ่มเสี่ยงควรหลีกเลี่ยงการอยู่ใกล้บริเวณที่มีการก่อไฟค่ะ รวมถึงควรหลีกเลี่ยงการนำเตาถ่านหรือตะเกียงน้ำมันก๊าซเข้าไปจุดผิงไฟในเต็นท์ เนื่องจากจะมีก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์และก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ซึ่งเป็นก๊าซพิษที่เกิดจากการเผาไหม้ไม่มีกลิ่น เมื่อร่างกายสูดดมก๊าซทั้งสองชนิดนี้เข้าไป จะทำให้เซลล์ของอวัยวะต่างๆขาดออกซิเจนไปเลี้ยง โดยเฉพาะสมอง จะทำให้เกิดอาการง่วง หลับโดยไม่รู้ตัว และเสียชีวิตได้ค่ะ ทั้งยังเสี่ยงต่อการเกิดเพลิงไหม้ หรือถูกไฟคลอกจนเสียชีวิตอีกด้วย ทั้งนี้แนวทางป้องกันตนเองจากลมหนาวมีหลากหลายวิธีนะคะ ได้แก่การสวมเสื้อกันหนาวหรือผ้าห่มหนาๆ แต่หากไม่มีให้สวมเสื้อผ้าหลายๆชั้นทดแทนกันได้ค่ะออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ วันละ เจ็ดถึงเก้า ชั่วโมงต่อคืน รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ครบทั้ง ห้า หมู่ ดื่มน้ำสะอาดให้ได้อย่างน้อยวันละ แปด แก้ว หรือดื่มน้ำสมุนไพรที่มีรสร้อน เช่น น้ำขิง เลือกกินอาหารที่มีส่วนผสมของสมุนไพร รสชาติเผ็ดร้อน อาทิเช่น พริก ขิง ข่า กระเพรา เพื่อเพิ่มอุณหภูมิความร้อนให้กับร่างกาย สามารถช่วยให้คลายหนาวได้ค่ะ